มาใส่ Text เงาและ Prop กันครับ อันดับแรกเลือกที่ Lasso Tool แล้ว Duplicate Layer Selection ส่วนที่ต้องการใส่ Prop คลิกขวาเลือก Generative Fill ใส่ Prompt ที่เราต้องการ ในที่นี้เราเลือกเป็นปากกาดำแล้วก็หนังสือ จากนั้นกด Generate แล้วไป Convert to Smart Object ทั้งสอง Layer กลับมาที่ Lasso Tool ให้เลือกบริเวณ Prop ของเราไปที่ Filter ในหัวข้อ Blur เลือก Gaussian Blur ปรับ Radius ให้เป็น สองจุดหนึ่ง จากนั้นกดโอเค ทำแบบเดียวกันกับหนังสือ ในตอนนี้เราจะได้รูปที่มี Prop แล้วเรียบร้อย เรามาเริ่มใส่ Text กันครับ เลือกที่ Horizontal Type Tool แล้วใส่ข้อความ จากนั้น Ctrl A แล้วทำการเปลี่ยนสี โดย Copy สีจากเงาของภาพแล้วกดโอเค แล้วจัดเรียงตำแหน่งคร่าวๆ คลิกขวาที่ Layer Text เลือก Rasterize Type Duplicate Layer เพิ่มแล้ว Merge Layer ปรับขนาดตัวหนังสือนิดหน่อย แล้วก็ไปที่ Polygonal Lasso Tool ครอบบริเวณปกหนังสือ แล้วกด Ctrl J Duplicate Layer แล้วไปกด Ctrl T ที่ Text จากนั้นจะเห็นหัวข้อ Work ให้เลือกเป็นแบบ Wave ปรับตัวหนังสือและจัดวาง จากนั้นไปที่ Filter ในหัวข้อ Blur เลือก Gaussian Blur ปรับ Radius เป็น หนึ่งจุดศูนย์ เท่านี้เราก็จบไปแล้วกับซีรีส์หนังสือ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ